สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะฮะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ ห้า ดวงนะ ไม่นับดาวจันทร์เลขสองนะครับนะ ก็ได้แก่เลขสี่ครับ ดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยในวันที่สี่ และย้ายต่อจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะเลขห้าครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีธนูเนี่ยเข้าสู่ราศีมังกรนะในวันที่ สิบสี่ แล้วก็เลขหนึ่งครับ ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก แล้วก็เลขหก ดาวศุกร์ย้ายจากราศีกันเนี่ยเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สิบแปด นะ ส่วนสุดท้ายคือเลขเก้าครับ พระเกตนะ เดินย้อนจักรนะครับ ย้ายจากราศีมังกรเนี่ยเข้าสู่ราศีธนูนะในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีกันนะครับนะโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ภาระหน้าที่การงานที่ทำอยู่มักจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจตามที่คาดหวังเอาไว้ นะการงานโดยรวมเนี่ยจะประสบความสำเร็จดีครับ การงานถึงแม้การถึงแม้ในช่วงนี้นะครับ ชาวราศีกันเองเนี่ยการงานค่อนข้างจะมากนะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับ ดาวพุธเนาะดาวพุธเริ่มต้นเลยดาวพุธเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะทับตัวเนี่ยแสดงว่างานเข้าทับตัวละนะก็คืองานค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะและหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะขยับไปอยู่ที่กระดุมพระก็หมายความว่ามีงานเข้ามาอีกนะก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆมีภาระหน้าที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับมีงานค่อนข้างจะเยอะครับนะถือค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่า ชาวราศีกันนะครับในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ต้อง ลงมือทำงานนะลงมือทำงานต้องคิดต้องวางแผนอยู่ตลอดนะในช่วงนี้นะนะต้องคิดต้องวางแผนอยู่ตลอดนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีกันเองเนี่ยเป็นช่วงที่แบบคิดไวทำไวมากนะครับ เรื่องงานนะงานอะไรเข้ามาปุ๊บงานจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็คิดไวทำไวสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้ไวนะครับก็เลยทำให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ถือว่าใช้ได้เลยเรื่องของการงานนะครับ งานที่เกี่ยวกับการขายการตลาดนะงานที่เกี่ยวกับตัวแทนนายหน้างานที่เกี่ยวกับการติดต่อการเจรจาข้อมูลข่าวสารนะครับลงพิมพ์เครื่องเขียนงานพวกกลุ่มไอเดีย นะครับนะครีเอทีฟงานสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยจะประสบผลสำเร็จดีนะงานกลุ่มนี้ถือว่าดีมากนะครับนะส่วนทางด้านการเงินนะการเงินโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายได้รายรับเข้ามาเรื่อยๆนะโดยเฉพาะงานที่กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นี้นะครับงานสักเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นกลุ่มงานที่จะสร้างนะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนสร้างกำไรให้กับชาวราศีกันได้เป็นอย่างดีนะครับนะในช่วงนี้เลยนะถ้าทำงานช่วงนี้เนี่ยในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จดีมากทั้งด้านการงานและก็การเงินเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้ในช่วงเดือนนี้นะครับนะชาวราศีกันเองก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้เงินได้โชคมีลาภลอยนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ได้นะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้ครับนะนี่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้หรือว่า นำให้เงินนะให้เงินให้โชคนะเราจะได้โชคจากท่านท่านอาจจะไม่ได้เอาเงินมาให้เราหรอกแต่เราได้โชคจากท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะลักษณะอย่างนั้นก็ได้ก็ได้นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะสำหรับชาวราศีกันนะในเดือนนี้นะครับก็คงมีเรื่องสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของของ ความขัดแย้งนะฮะปัญหาความขัดแย้งการมีปากเสียงกับคนรอบข้างอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะมีโอกาสที่ชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดการ ขัดแย้งนะถกเถียงนะมีปากเสียงกันได้เพราะว่าอะไรครับดาวพุธเนาะ ดาวพุธเปิดฉากมานะต้นเดือนนะครับดาวพุธก็เล็งกับอังคารเลยพุธเป็นเรื่องเป็นหนึ่งการพูดการเจรจาอังคารก็คือแตกหักนะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความนะครับขัดแย้งดาวคู่นี้เขาเรียกว่าดาวคู่วิวาทะเนาะก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องที่เกี่ยวกับความขัดแย้งนะอาจจะเป็นความขัดแย้งทางด้านความคิดการขัดแย้งเกี่ยวกับคำพูดคำจาการแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะการแสดงความคิดเห็นการพูดการจาอะไรโดยเฉพาะการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบนะมักจะสร้างปัญหาสร้างความขัดแย้งตามมาด้วยเสมอในช่วงนี้นะครับสำหรับชาวราศีกันนะ นะส่วนทางด้านสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยทันหันนะครับอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะที่เกี่ยวข้องกับกระดูกนะกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อนะรวมไปถึงเกี่ยวกับพวก ทางเดินหายใจช่องปากนะอาจจะเป็นปวดฟันเหงือกอักเสบก็ได้นะก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีกันเนาะ ส่วนทางด้านโฉลกโชคลาภของชาวราศีกันนะครับในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่ สี่ถึงเก้า สี่ถึงเก้า แล้วก็ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้า แล้วก็ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง นะแล้วก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ส่วนทิศที่ดีมีสองทิศครับได้แก่ทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงเหนือสองทิศนะครับนะทิศที่ดีได้แก่ทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงเหนือนะบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะญาติที่อยู่ ห่างไกลจากเรานะอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้อันนี้ก็จะนำโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีกันนะในเดือนนี้นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องใจเย็นๆนะครับก็อย่างว่าครับเรามีดาวอะไรที่ไปยุ่งเกี่ยวกับ ดาวพุธเดี๋ยวต่อไปนะครับคือดาวพุธเนี่ยเป็นดาว ดาวตนุรักษ์นะเป็นดาวตนุรักษ์ของชาวราศีกันด้วยนะเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันนะ ตอนนี้จรอยู่ตรงนี้นะครับเล็งอังคารนะช่วงต้นเดือนเนาะนะครับจากนั้นวันที่สี่อยู่ตรงนี้นะนะครับร่วมเรือนอะไรครับราหูมฤตยูเล็งอีกนะเดี๋ยวต่อไปขยับช่วงปลายเดือนก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในเรือนอังคารอีกนะตีโกนถึงอังคารราหูเล็งนะครับร่วมเรือนมฤตยูอีก โอ้ มันช่างมีความขัดแย้งกันอยู่ค่อนข้างจะบ่อยมีแนวโน้มครับเป็นแนวโน้มว่ามีโอกาสที่จะขัดแย้งนะขัดอกขัดใจนะครับมีเรื่องผิดใจกันหรือเข้าใจผิดกันได้นะ นะอาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับกับคู่ครองกับแฟนก็ได้นะครับหรือในอีกมุมหนึ่งนะเรามองเราไม่ได้มองแง่ร้ายเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอ่อ อาจจะเป็นลักษณะในช่วงนี้นะครับ ต่างฝ่ายต่างเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะต่างฝ่ายต่างเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานอาจจะคิดเครียดนิดนึงเกี่ยวเรื่องการทำงานนะก็เลยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือไม่ค่อยจะสวีทกันเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับนะอาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานต่างไปทุ่มเทให้กับการทำงานก็ได้ครับนะในช่วงนี้นะนะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้ก็ได้นะครับนะถ้ายังไงก็ขอแนะนำนะในช่วงนี้นะครับนะอะไรก็ตามที่เราพูดจาออกไปหรือคิดว่าเราพูดจาไปแล้วเราแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะมันเป็นเชิงลบนะเขาอาจจะไม่สบายใจก็นิ่งๆเฉยๆไว้ดีกว่าครับเพราะว่าถ้านิ่งๆเฉยๆไว้เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆขยับไปในทางที่ดีเองครับนะสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะ นะครับ ส่วนคนโสดอ่าคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับซึ่งคนถูกใจที่ว่านี้ก็มีเกณฑ์เป็นคนที่เอ่อแลดูเป็นผู้ใหญ่นะครับแลดูเป็นผู้ใหญ่นะนะเป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้ใหญ่เกินตัวก็ได้นะอายุไม่เท่าไหร่หรอกแต่แลดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวหรือเป็นผู้ใหญ่จริงๆก็คืออายุมากกว่าเรานั่นเองนะอาจจะอายุมากกว่าหรือมีลักษณะความเป็นม่ายนะเป็นม่ายก็ได้นะครับหรือเป็นแฟนเก่า นะเป็นแฟนเก่านะครับรักรีเทิร์นเนาะ <laughs> แฟนเก่านะที่เลิกคบกันไปแล้วแล้วกลับมาคบมาคุยกันใหม่ก็ได้ นะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ